จังหวัดอุดรธานีบรรยายสรุปยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัดอุดรธานี ก่อนการเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ให้กับคณะนักศึกษาจากวิทยาลัยมหาดไทย ในโอกาสเดินทางมาศึกษาดูงาน ที่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี อาจารย์บำรุงรื่นบันเทิง ผู้อำนวยการวิทยาลัยมหาดไทย ได้นำนักเรียนนักปกครองระดับสูงหรือนปส.รุ่นที่ 60 ซึ่งเป็นนักเรียนจากวิทยาลัยมหาดไทยจำนวน 120 คน เข้าศึกษาดูงาน พร้อมรับฟังการบรรยายสรุปในเรื่องยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดของจังหวัดอุดรธานี และการเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน จากนายชัยพลทิติศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ทั้งนี้นายชัยพลได้กล่าวบรรยายสรุปถึงภาพรวมของจังหวัดอุดรธานี ถึงจำนวนประชากร การปกครอง โครงสร้างการบริหารราชการ ประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนาที่มีการแบ่งเป็น 6 ยุทธศาสตร์ คือ ยุทธศาสตร์การสร้างความเข้มแข็งในสังคม เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมและเทคโนโลยี ยุทธศาสตร์การพัฒนาผลผลิตทางการเกษตรให้ได้มาตรฐาน ในรูปแบบเกษตรปลอดภัย ยุทธศาสตร์การพัฒนาศักยภาพการค้าการลงทุน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ยุทธศาสตร์การพัฒนาการท่องเที่ยว การบริการและการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ยุทธศาสตร์การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน ยุทธศาสตร์การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการภาครัฐ โดยหลังจากคณะรับฟังการบรรยายสรุปแล้วเสร็จ ได้ซักถามประเด็นข้อสงสัยในด้านการเตรียมตัวของจังหวัดอุดรธานี ก่อนเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน แล้วได้เดินทางไปศึกษาดูงานต่อที่จังหวัดหนองคาย